ทำสังขยาโกโก้ไว้ทาขนมปังหรือว่าทำไส้ขนมกันค่ะ สูตรนี้อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆ ไปทำกันเลยค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม ไข่แดงเบอร์สาม สี่ฟอง เกลือ หนึ่งในสี่ช้อนชา ตามด้วยแป้งกวนไส้ สามสิบ กรัม ผงโกโก้ สามสิบห้า กรัม นมสดจืด สามร้อย มิลลิลิตร คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วใส่นมจืดคาร์เนชั่นลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวาน ห้าสิบ กรัม คนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วให้เปิดเตาได้เลยนะคะ เราจะกวนไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลากวนไม่นาน เขาก็จะสีเข้มขึ้น เริ่มข้นเหนิดมากขึ้นนะคะ พอเขาข้นหนืดได้ประมาณนี้แล้วให้ปิดเตาเลยนะ แล้วก็ใส่เนยจืดลงไป สี่สิบ กรัมค่ะ แล้วก็คนให้ละลายเลยนะคะ จนกว่าเนื้อเขาจะขึ้นมันขึ้นเงาแบบนี้ค่ะ เป็นอันใช้ได้แล้ว แล้วก็นำใส่ภาชนะนะคะ ปิดฝาให้สนิทนำเข้าตู้เย็นอยู่ได้นานหลายวันเลยค่ะ สูตรนี้อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆ ทำเป็นไส้ขนมก็ได้ ทาขนมปังก็ได้ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันกดเข้าไปสูตรได้ในคอมเมนต์ มีคำถามคอมเมนต์ไว้นะคะ